สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2567 นะครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาวัดปู่ 578 พี่น้องนะครับ เพิ่งไปบ้านแม่ปู่ 578 มาท่านผู้ชมนะครับ คือปู่มาดลจิตดลใจให้มานะพี่น้องเนาะ ไปเยี่ยมแม่ปู่ 578 มานะครับ พอดีครับ มื้ออื่นเพิ่นจะทำบุญ 100 วันให้ปู่นะครับ สาธุบุญนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอก FC ดอกพี่น้องนะครับ เป็นคืออยากมาหาเพิ่นนะครับ เป็นคืออยากมาเยี่ยมเพิ่น เพิ่งมาจากบ้านแม่ปู่นะครับ พุ้นละครับท่านผู้ชม ธาตุปู่นะครับ บรรยากาศเงียบนะครับ บรรยากาศเงียบนะครับผม คิดถึงสมัยที่มาหาปู่ตะกี้นะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ยินเสียงปู่เสียงดังนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ปู่ก็อยู่ในใจนะพี่น้อง ให้ปู่ไปอยู่สรวงสวรรค์นะครับพี่น้อง ให้ปู่ไปนิพพานนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มาหาปู่นี่แหละครับผม อยู่กุฏิเก่าปู่ 578 นะครับ พามารับชมงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะพี่น้อง เพื่อได้เป็นแนวทางหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็แวะมาคือเก่าพี่น้อง คิดถึงตะเก่าตะกี้เคยมานะพี่น้องเนาะ ก็แวะเข้ามาซุมื้อนี่ก็เงียบพี่น้อง เงียบสงบ กุฏิใหม่ปู่อยู่ทางพู้นพี่น้อง อันนี้ธาตุปู่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ธาตุปู่นะครับ เอานะครับ ปู่ก็อยู่ในใจคือเก่านะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นะครับ มาตะบ้านแม่ปู่ครับผม มื้ออื่นเพิ่นว่าทำบุญ 100 วัน โอ้ ปู่ได้หยัง ไอ้หยังคือเต็มอยู่ข้างหน้าเนาะ บัดนี้เนาะท่านผู้ชม
เพิ่นมาเฮ็ดอิหยังนำวะ
อันใดกับปู่นี่
มาเฮ็ดอิหยังนำเพิ่น ลาวบ่สบาย
โอ้ คือมีธูปมีหยังปู่ อันนี้หยังละปู่นี่
ข้าวสารครบอายุลาว
ข้าวสาร
เออ สวดอันแนวลาวบ่สบายเนาะ
ครับผมก็เลยมาสวดนำปู่ เอานะครับ รอแม่หมูก่อนท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าทำบุญนำปู่ สาธุเด้อปู่เด้อ นะครับ บุญต่อบุญพี่น้องนะครับ หาได้โชคได้หมานหาเฮงๆ นะครับปู่ <laughs> บ่ได้มาหาปู่โค้งสุดท้ายงวดที่แล้วนะ ครับ จังไหนปู่ บ่เข้า
โอ้ย บ่นิ่งปานใด
บ่นิ่งบ่ปู่ เอางวดนี้เอานิ่งๆนะปู่เด้องวดนี้
งวดนี้นิ่งไปค่ะปู่
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง นิ่งบ่ปู่
จุดธูปบอกลาว
ครับ
ว่า โอ้ย ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
ครับ
มันสิฮอดครบ 100
ปู่ครับ เอาเนี่ยครับ ไปทั้งปู่นะครับ
สิครบ 100 มื้อแล้ว
ครับ
บัดนี้ก็ บ่ได้ทำบุญหากันเลย
ครับ
ว่าให้โชคนี่เด้อ
ครับ
บ่ได้โปรดญาติโยมแน่
ครับผม ฝันบ่ล่ะปู่หรือจังไหน
ก็ฝันแล้วนี่
เออ หรือมีตัว หรือมีจังไหนล่ะปู่
ฝันเห็นลาว
ฝันเห็นอีกแล้ว จังไหนเนาะบัดนี้
งวดก่อนนั่นเอากบมาให้แม่นบ่
แม่น
ห้าตัว
เอากบมาให้ห้าตัว
มันมาออกงวดหลังซะ 59
โอ้ ถึง 65 เนาะปู่เนาะ กบก็เป็น 6 เป็น 9
เหลือ
ห้าตัว
150 เนี่ยบัดนี้
อันนี้ก็ปู่
เหลือเงิน 150
เหลือเงิน 150
เออ 150
ครับ อันนี้เขาเจ้ามาเห็นเนี่ยครับปู่ เอ้า ปู่คือมีเลขอยู่นี่
เนาะ เลยสงสัย
เอาพี่น้องเห็นเลขวะ เขาเจ้ามาสะเดาะเคราะห์บ่ปู่หรือมาหยัง
มาต่อชะตา
มาต่อชะตา 361 บ่พี่น้อง หรือเป็น 193 ก็ได้ดิเนี่ย
โอ้ 361 อะนะ
361
อันนี้
เพิ่นมาต่อชะตาบ่ปู่
แบบว่าเราบ่สำบายก็เลยสวดให้เพิ่น
ครับ อ๋อ
สวดนี่ละ สวดซุมต่ออายุโพสังโฆซุมนี่ละสักตวามื้อนี่ละ
ครับ
ให้เพิ่น
ครับปู่ นิ่ง นิ่งๆ นี่ปู่งวดนี่
ก็เลยให้เรานี่
ครับ
มื้อวานนี่
เขาเจ้ามาสวดมื้อใดปู่
สวดมื้อวาน
สวดมื้อวาน
วันอังคารนี่
ครับผม
โอ้ เลขจานเฮิมนี่เลย ศรัทธาคือความเชื่อ
ฝันว่าจังไหนล่ะปู่ ฝันอยู่บ่
ฝันอยู่
ฝันอยู่ คือว่าฝันสนอก ฝันว่าจังไหนปู่
เขียนโลดเป็นหยัง
เขียนเลยบ่ปู่ เอ้า
บ่ต้องเว้าความฝัน เขียนโลด
เอ้า
นิ่งแล้วบ่คะปู่
เออ
เว้าตัวปู่ ฝันว่าจังไหน
แต่ว่าตัวนี้แดงเด้
ครับ
แต่หลวงปู่สิบ่ให้บ่าวเฒ่าตัวนี้
บ่ให้ตัวนี้ มีตัวที่
ตัว
คักกว่านี้
ตัวคักกว่านี้
ตัวคักกว่านี้ <laughs> ปู่ว่าบ่ได้ให้ตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อ มีตัวเด็ดกว่านี้ ตัวคักกว่านี้ ปู่ว่า
ตัวแดงได้บ่คะปู่
ตัวนี้แดงเด้
ตัวนี้แดง
บ่คะ
361 เห็นตัวแดงเด้
มันอยู่หัวเณรนะ
โอ้
เณรมาหาเอาใบมีดโกนแถหัวให้เณรนะ
ครับ
มันเลยเห็นอยู่นี่
เห็นอยู่หัวเณร แต่ว่าที่
ฝันบ่คะนี่
ฮะ
ฝันบ่คะ
ฝัน
โอ้
แต่ว่า
แล้วหลวงปู่ไปจุดธูปนี่เด้
ค่ะ
ครับ
จุดธูป จุดคือมื้อแล้วมื้อแลงก็ไปจุดอยู่ จุดจนกว่าสินั่นก็จนกว่าสิออก
เอาท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ปู่บึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ ปู่อยู่กุฏิเก่าปู่ 578 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ ปู่ว่าเขียนเลย
เขียนเลย
อันนี้ก็ฝันเห็นสามตัวแดงๆ เลยแม่นบ่ค่ะปู่
เออ นี่แดง
อันนี้ปู่578 มาบอกบ่ครับ ฝันเห็น หรือจังไหน
เด่น
เด่น
เออ เด่น 3 เขียนลงไป
เด่น 3 วิ่ง 3
เออ เดี๋ยวออกพรรษามันเคยถิ่งทวนเด้
ครับ อันนี้เป็นเลขคำนวณหรือเลขฝันคือมีเด่น
เลขฝันแล้วเนาะ
อ๋อ แต่ว่าให้เด่น 3
เด่น 3
ครับผม เอานิมิตดีๆ ปู่
ปู่กำลังนั่ง
แหนี่ห้า หัวห้า
ครับ
เอามันหางเดียวโลด ห้า ห้าลงหัวเลย
ครับ
538
538
เด่น 3
เด่น 3
เขียนลง เขียนลงไปบัดนะ
ครับ
37 38 เขียนลงไป
ครับ
กลับไปกลับมามันก็ถืกดอก
ครับ
เอาตรงนี้ละ
ครับผม
38
ไอ้ฝันที่ว่าฝันว่าปู่578 ฝันจังใดล่ะครับ หรือตัวนี้ จำได้ครับปู่
ปลามาให้นี่
ฝันว่าปู่เอาปลามาให้
ปลามาให้สามตัว
ปลามาให้สามตัว ก็เลย 37 38 ครับผม เน้นตัวนี้บ่ปู่ ก็สลับกันเอานะปู่ สลับกันเอา
แหนี่มันเป็นห้าเลย
ครับ
จังใดคือว่ามีแหค่ะปู่ ฝันว่าได้หว่านแหบ่ค่ะ
แล้วหิ้วมาปลาในแห
ครับ
โอ้ ค่ะ
แต่ไม่หลวงปู่ก็ตีฮอด 36 35 หมดละ บัดนี้เลยว่า เอามันตัวนี้ละปลาวะ
ครับ
เอาหางเดียว บ่ต้องเอาหลายหาง
หางเดียวซ้ำนี่ เด่น 3 538
คันเอาหลายหางนี่มันมีฮอดตัวนี้ มีฮอด 150 พุ้นเด้
ก็บ่ลงให้เพิ่นนำบ่ปู่
บ่ หลายหางบ่เอา
ตัวนี้บ่ลงบ่ครับนี่
อันนี้เห็นเป็นตัวแดงๆ เลยบ่ค่ะ 361 นี่ค่ะ
เออ นี่อยู่หัว
ครับ
อยู่หัวเณร
ครับ
เณรมาให้แถหัวให้เนื้อไปจ่มเด้
ครับ
ว่าโอ้ย ในพรรษาก็บ่ให้บ่าวเฒ่าจังๆ แหน่ มันคือถิ่มปลาหงายไว้แท้
ครับผม
บัดนี้ก็จุดธูป จะจุดแต่วันพระพุ้นละ มาเรื่อยๆ จุดคือมื้อเลย
ครับ
ลางเทื่อก็จุด 16 ดอก ไปจุดอยู่ลุ่มเราดอกเดียว บัดนี้ว่า บุญ 100 วันนี่เฮาก็บ่มีเงิน เฮาก็บ่กล้าไปหาฮอดแม่พุ้นเด้ ฮอดแม่ลาวพุ้น
ค่ะ
บัดนี้ก็เนาะ เฮานับเด้ว่าสิมื้อใดมื้อใด
ครับ
บัดนี้ก็เพิ่นมา แต่ใหม่นี่ก็เว้าบ่
ครับ
อย่าให้บาป ก็เลยว่ามันไผ มันไผ
เด็กน้อยเหลียวเห็นพระอยู่ทางพุ้น
เออ หลวงปู่ หลวงปู่
หลวงปู่ โอ้
บัดนี้ก็ว่าเลยมาจุดธูปบอกลาว
ครับ
เดี๋ยวก็จังมาฝันนี่ล่ะ
ฝันว่าปู่
เอาหิ้วแห
หิ้วแห
เออ
มีปลา
มีปลานำสามตัว
มีปลาสามตัว
ก็ที่เอาเจ็ดนำนี่มันปลาค่อเนี่ยมันเป็นเจ็ด
ครับ
ก็ผู้ใดมักก็จังเอา
แต่ว่ามื้อวานนี่บอกที่ว่าเด็กน้อยปู่เห็นว่าปู่ย่าง
เออ ฉันข้าวอิ่ม ฉันข้าวแล้วบัดนี้ แนวพระซุมเพิ่นก็ล้างโถน เพิ่นเอาโถนไปเทนะ
ครับ
บักน้อยๆ นี่ มันสิเจ็บปาซี่คือมือเลยเลยถามมัน
ครับ
มันเหลียวหน้ามันจ้องอยู่ทางมันแหม
ครับ
เฮาเหลียวไปก็เห็น เฮาก็ตาบ่ดีเนาะ เห็นทางหลังอยู่ ใส่แต่อังสา อันนี้ก็เลยถามว่ามันไผ มันก็ยายมันก็ว่าอยู่ เด็กน้อยบ่ตั๋วเลยหลวงปู่เพิ่น
เด็กน้อย จักปี เด็กน้อย เด็กน้อยว่าจังไดกับปู่
เด็กน้อยจักปีค่ะปู่
โอ้ย บักอยู่อนุบาลน้อยๆ นั่น
โอ้ยเนาะ ค่ะ
วันนี้
เพิ่นว่าจังได เพิ่นเห็นเพิ่นว่าจังได
ปู่คือพะนันว่า
บ่เห็นปู่ย่างบ่ เพิ่นที่เพิ่นเห็นน่ะ เพิ่นเห็นจังได
เออ ย่าง ย่าง
เห็น
บัดนี้ก็เลยว่า เอ้า โอ้ย เราไปเกิดแล้วละ บ่แม่นดอก บัดนี้ยายมันเลยว่า หลวงปู่ เด็กน้อย เรา มันบ่ตั๋วเด้ บัดนี้ก็เลยมาจุดธูปบอก
ครับ
ว่าให้โชคนี่เด้อ ออกพรรษาแล้ว
เอา
เดี๋ยวสิมีเรื่องถาม
หางเดียวนี่บ่ปู่
เออ หางเดียวละ
บ่ อันนี้บ่ให้เขียนให้เอฟซีเพิ่นบ่ 361 นี่
บ่ บ่ ใช่ อันนี้ก็พอ
<laughs> เอาพี่น้อง ปู่ว่าอันนี้ฝันเห็นตัว
อยู่หัวเณร
ฝันว่าได้
เณร
โกนผมเณร แถหัว โกนผมเณร แล้วเห็นตัวเลขสีแดง 361 ผู้ใดมักนี่ก็เอา แต่ว่าปู่บ่ให้เขียนลง
บ่
กับตัวเก่า 150 ก็บ่ให้เขียนลง
บ่
มั่นใจ
มันเอา
เอา มันตัวเดียวพี่น้อง หางเดียว 538 ผู้ใดมัก 53 ก็ตัดเอา ปู่ให้ 38 กับ 37 เด่น 3
แต่ว่าตัวนี้ต้องซื้อบนซื้อล่าง
กันไว้
มันต้องมาสามนี่ 38 37 คันสิตัดก็ 35 หมู่นี่ละ
ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
คันฝันเห็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกุดลึกเนี่ยมันมักออก 35
ครับ
ฝันเห็นบักไส้ แต่ว่านี่เห็นมันอยู่ไกลๆ
คือตัดให้แต่ 38 เอาแค่นี้
เออ เอาเท่านั้น
เอาพี่น้องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ หรือถ้ามักเข้าก็ตัดเอาพี่น้อง 58 53 นะ ปู่ตัดให้แต่ 38 ตัวเน้นตัวรอง 37 นะครับ หรือผู้ใดมัก 361 นะครับ ปู่ว่าเด็กน้อยเห็นปู่ย่างท่านผู้ชมนะครับ แล้วปู่ฝันว่า
มาให้โชคเฮา
ค่ะ
เอานะครับ ปู่ฝันว่าปู่ 578 หิ้วแห ในแหมีปลาสามตัว กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ